หลายคนตอนนี้กำลังหาที่พึ่งทางใจใช่ไหมครับ เศรษฐกิจเป็นยังไงไม่รู้แหละ แต่อย่างน้อยเราอยากมีที่พึ่งทางใจที่ดีนะฮะ พี่ริวขอแนะนำนี่เลยครับผม ปีเสีย Infinity หน้าพยัคฆ์นะครับผม ต้องบอกว่าอย่างนี้ก่อน ทำไมถึงต้องเป็นปีเสีย เพราะตามตำราโหราศาสตร์จีนเขาบอกว่าปีเสียกับเต่ามังกรเนี่ยจะเข้ามาหนุนดวงชะตาเนี่ย3 ปีนับจากปี 2565 นี้ เพราะฉะนั้นเหรียญปีเสียหน้าพยัคฆ์ซึ่งตรงกับคำว่าปีเสือด้วยนะครับ อันเนี้ยจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการเสริมดวง บางทีเราเก่งอะเนาะแต่ดวงเราอาจจะแบบไม่หนุนไม่เกื้อไม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คือให้ไปหนุนดวง ธุรกิจที่ทำอยู่อะไรที่มันไม่เปิดอะไรที่มันติดขัด ลองเอาปีเสียไปตั้งดู เอาไปติดไว้ดูนะครับเพื่อทำให้คุณเจรจาค้าขายดีขึ้น หรือทำให้ธุรกิจของคุณหมุนเวียนได้ดีนะครับ จากเสียงตอบรับหลายคนที่ได้ไปก็เป็นผลตอบรับที่ดีทั้งนั้นเลย มีสร้อยปีเสียนะครับ มีปีเสียตัวผู้สำหรับใส่เสริมดวง ตัวเมียสำหรับติดที่กิจการค้านะครับ1คน1เซตเหมาะสำหรับเป็นทั้งของขวัญเป็นที่พึ่งทางจิตใจ และที่สำคัญครับเป็นกำลังใจให้คุณเนี่ยต่อสู้ชีวิตต่อไปให้เฮงๆปังๆและยังไม่หมดพี่ริวมาทั้งทีก็ต้องให้ผ้ายันปีเสียไปด้วยนะครับ อันนี้สำหรับติดที่บ้าน เสริมฮวงจุ้ยที่บ้าน เสริมบ้านเราให้แข็งแรงขึ้นนะครับ หรือธุรกิจการค้าให้แข็งแรงขึ้น เมื่อประตูเปิดฟ้าเปิดชีวิตจะได้มีสิ่งดีๆเข้ามานั่นเองครับ